มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเปลี่ยนจ๊ำสูทตัวนี้เป็นชุดกระโปรงนะคะ เราจะต้องล้อใต้เป้า ออกนะคะเลาะขาออกนะคะ จากนั้นพอเราเลาะออกมาแล้วมันก็จะได้งานหน้าตาลักษณะประมาณนี้ ใช้ไม้บรรทัดตีตรงจากช่วงเอวด้านบนลงมานะคะ จากนั้นก็ทำการเย็บตัดเป้าทิ้งได้เลย ชุดที่จะเอามาทำแบบนี้ได้นะคะ จะต้องมีช่วงสะโพก ช่วงต้นขาที่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นชุดจ๊ำสูทที่เข้ารูปหรือว่าพอดีสะโพก อันนั้นจะทำยากนะคะทำออกมาแล้วอาจจะใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้เราตัดตรงอย่างเงี้ยลงมาได้เลย วัดให้เท่ากันนะคะช่วงตะเข็บด้านข้าง กลับออกมาดูด้านนอกนะคะให้มันเป็นเส้นตรงทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็โค้งตัดผ้าส่วนเกินทิ้งได้เลย การคิดราคางานนะคะก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่50 บาท 60 บาท 80 บาท 100 บาทหรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ พอโค้งเก็บความเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็พับชายกลับนะคะ ย้ำนะคะว่าชุดจ๊ำสูทที่มันจะเป็นพวกชุดกางเกงค่ะเล็กๆเข้ารูปอะไรพวกนี้จะทำแบบนี้ จะทำไปได้ยากนะคะจะทำไม่สวยนะเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าผ้ามันน้อยนะคะชุดนี้มันทำได้เพราะว่าเนื้อผ้ามันเยอะนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชุดกระโปรงน่ารักน่ารักแล้วนะคะต้องได้สะโพกคนใส่